ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาเป็นรูปส่วนตัวของเรานะครับ ซึ่งก็จะมาแสดงที่บนหน้าปัดนาฬิกาของเรานะครับ ขั้นตอนก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ อันแรกเลยก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TFit ของเรานะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ ดูว่ามีการเชื่อมต่อเรียบร้อย แล้วเราก็มาที่ ตรง wallpaper ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดไปตรงที่แก้ไข แล้วเลือกรูปภาพครับ รูปภาพของเราเก็บอยู่ที่ไหนเราสามารถเข้าไปเลือกได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมจะเลือกเป็นรูปของดร.ศิลป์ พีระศรีนะครับ ต่อไปก็คือเราจะต้องทำการ crop หรือว่าเลือกพื้นที่ที่จะ ใช้ในการ แสดงนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะใช้แอปพลิเคชันไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลือกแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ จากนั้นก็เลือกบริเวณที่ต้องการ ให้รูปไปแสดงนะครับ นี่นะฮะ อย่างนี้เราสามารถเลื่อน ตำแหน่งได้นะครับ อย่างนี้ ชอบคือต้องการให้รูปแสดงตรงไหนบ้างเราก็ กำหนดพื้นที่ให้มันได้นะครับ จากนั้นกดตกลง นะครับ เมื่อกดตกลงแล้วก็คือจะกลับมาที่หน้าเดิม จากนั้นเราก็กดเริ่มเชื่อมต่อข้อมูลนะครับตรงนี้ก็จะ มีการส่งข้อมูลมาที่นาฬิกาของเราอย่างนี้นะครับ คล้ายๆ กับการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ครบ 100% นะครับ เมื่อครบ 100% นะครับ ก็จะ มีรูป ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่ายังไม่เสร็จสิ้นนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้อีกด้วยว่าตำแหน่งของเวลานั้นเราต้องการที่จะให้แสดงตรงไหนนะครับ อย่างเช่นเราเลือกเอาไว้ตรงข้างล่างนะครับ นาฬิกาก็จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับนี่ นอกจากนั้นก็ยังมี การปรับแต่งเพิ่มเติมว่าเราต้องการให้ ด้านบนของเวลาด้านล่างของเวลานั้นมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้มี heart rate แสดงไว้ที่ด้านบนของเวลาก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ มีอัตราการเต้นของหัวใจล่าสุดนะครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะมีชั่วโมงการนอน ให้แสดงไว้ที่ด้านล่างของนาฬิกาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าเมื่อคืนเรานอนไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเปลี่ยนสีของข้อความให้เป็น สีที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับ สมมติผมจะเลือกเป็นสีส้มนะครับ ลองดูสีส้มว่าจะแจ่มไหมเอาสีชมพูนะครับ ลองดูเป็นสีส้ม นะครับ หรือว่าจะเป็นสีดำ ลองสีดำนะครับ นี่นะครับผม และนี่ก็คือการสาธิตการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาให้เป็นรูปส่วนตัวของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ